วันศุกร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ ในบูชาขอบพระคุณในเช้าวันนี้นะครับ เราฟังพระวจนะของพระเจ้าจากหนังสือประกาศกอิสยาห์ บทที่ สามสิบแปด นะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่จะต้องไตร่ตรองถึงพระเมตตาอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่มาสู่ชาวเราเช่นกันนะครับ มีเรื่องเล่าในจากอิสยาห์ว่า สมัยนั้นนะครับ กษัตริย์เฮเซคียา ซึ่งเป็นกษัตริย์ของอาณาจักรยูดาห์ประชวรหนักและเกือบจะสิ้นพระชนม์ และประกาศกอิสยาห์ก็ได้ เตือนว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าจงเตรียมเรื่องราวเหมือนกับจัดการสิ่งต่างๆให้เรียบร้อย และจะต้องตายจะไม่หายจากอาการประชวรนะครับ เฮเซคียา ก็ หันหน้าเข้ากำแพง และก็สวดภาวนาขอพระเจ้าเพราะอะไรครับ เพราะว่าท่านเองก็เคยทำผิดพลาดในชีวิต เมื่อตอนที่ประเทศมหาอำนาจอัสซีเรียจะมาบุกเยรูซาเล็มนั้น ท่านก็ ไม่ได้วางใจในพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าตรัสหลายครั้งแล้ว ผ่านทางประกาศกว่าไม่ต้องไปพึ่งใคร แต่พึ่งพระเจ้าเท่านั้น พระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ แต่เฮเซคียา ก็ยังไม่มั่นใจ จึงไปติดต่อกับกองทัพของอียิปต์เพื่อให้อียิปต์นั้นมาช่วยปกป้อง เพราะว่าเป็นประเทศมหาอำนาจอีก ให้เอามาคานอำนาจกับอัสซีเรีย แต่พระเจ้าก็เน้นย้ำอีก ย้ำแล้วย้ำอีกว่าไม่ต้องไปพึ่งพาใคร นอกจากวางใจในพระเจ้า แต่ว่าเฮเซคียาตอนหลังก็ เรียกว่าสำนึกผิดได้นะครับ อันนี้แหละเป็นสิ่งที่เรายกย่องว่าเมื่อคนเราทำผิดพลาดในชีวิต แม้ว่าจะเป็นเรื่องที่ใหญ่หลวงสักเพียงไรก็ตามนะครับ เขาถ้ากลับมาหาพระเจ้าเมื่อไหร่ พระเจ้าก็พร้อมที่จะให้อภัยอยู่ตลอดเวลา เพราะพระเมตตาของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าที่มนุษย์คนหนึ่งที่จะ คิดได้ นะครับ และด้วยเหตุนี้แหละ เมื่อกษัตริย์เฮเซคียาได้สำนึกผิด เขาก็อธิษฐานภาวนาทูลขอพระเจ้าเป็นบทภาวนาที่สั้นๆ แต่น่าสนใจนะครับ ท่านทูลกับพระเจ้าว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าโปรดทรงลงทรงระลึกถึงข้าพเจ้าเถิด ข้าพเจ้าได้ดำเนินชีวิตเฉพาะพระพักตร์ของพระองค์อย่างซื่อสัตย์และจริงใจ อันนี้สำคัญนะครับ และกระทำสิ่งที่พระองค์เห็นว่าถูกต้อง กษัตริย์เฮเซคียานั้นร้องไห้นะครับ กันแสงอย่างหนักเพราะว่าความผิดพลาดในชีวิตที่ได้เคยกระทำไปนะครับ พระเจ้าฟังไหมพระเจ้าฟังทุกคำภาวนาแม้ว่าบุคคลนั้นจะผิดหวังแม้ว่าบุคคลนั้นจะผิดพลาดในชีวิตอย่างไรก็ตามพระเจ้าพร้อมที่จะให้อภัยทรงเมตตาพระเจ้านั้นมีชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าพระเจ้าองค์แห่งความเมตตานะครับด้วยเหตุนี้อิสยาห์จึง ไปบอกกับกษัตริย์เฮเสคียาว่างั้นจะไม่ตายพระเจ้าทรงเมตตาจะต่ออายุไขให้อีกสิบห้าปีนะครับแล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงแล้วก็ได้ ปรับตัวเองและเป็นเครื่องรับรองในชีวิตของท่านว่าได้กลับเข้ามาสู่พระเจ้าฉะนั้นเรายังมีพี่น้องอีกจำนวนมากเลยนะครับที่กำลัง หมดหวังในชีวิตที่คิดว่าตัวเองนั้นเป็นคนบาปหนาบาปหนักแล้วก็หันห่างไปจากพระเจ้าคิดว่าชีวิตนี้ก็คงไม่ได้รับการให้อภัยแล้วนี่แหละจึงเป็นเครื่องเตือนจิตเตือนใจไม่ว่าเราจะทิ้งพระองค์ไม่ว่าเราจะกระทำความผิดต่อพระองค์มากสักเพียงไรในชีวิตเพียงแต่เราต้องกลับใจอย่างจริงจังเพียงแต่เราต้องสำนึกผิดและก็มีความอ่อนน้อมสุภาพถ่อมตนต่อพระเจ้าพระเจ้าให้โอกาสทุกคนแม้วินาทีสุดท้ายในชีวิต พ่อเองก็มีโอกาสได้ไปเจิมศีลหลายต่อหลายบุคคลทีเดียว ที่เขาได้เคย ทำผิดพลาดในชีวิตและและดูหมดหวังในชีวิตแต่พระเจ้าได้แสดงเครื่องหมายพระเจ้าได้แสดงพระเมตตาจนวาระสุดท้ายและหลายคนก็ได้ ประสบกับพระเมตตาของพระเจ้าอันนี้ต้องเป็นเรียกว่าประสบการณ์ชีวิตส่วนตัวในชีวิตที่จะต้อง ฝากตัวเราเองไว้ในพระเมตตาของพระเจ้านะครับอย่างน้อยเราสวดภาวนาทุกวันว่าขอให้เราได้จบชีวิตในโลกนี้ให้พบพระเมตตาของพระเจ้าแม้วินาทีสุดท้ายเพียงแต่ว่าเราต้อง กลับใจ เพียงแต่ว่าเราต้องสำนึกว่าตัวเราเองนั้นไม่สมบูรณ์พวกเราทุกคนเกิดมาไม่มีใครนั้นเป็นคนสมบูรณ์แบบนะครับไม่มีใครที่ ทำทุกสิ่งทุกอย่างนั้นได้ ประสบความสำเร็จโดยที่ใช้กำลังของเรานะครับทุกคนมีความผิดพลาดทุกคนมีความอ่อนแอทุกคนเป็นคนบาปนะครับแม้แต่พระสันตะปาปาเองพระสันตะปาปาฟรานซิสนะครับ ต่อก็ สารภาพบาปทุกๆยี่สิบวันนะครับแล้วก็มีต่อหลายต่อหลายบุคคลเองก็แปลกใจว่าเป็นถึงพระสันตะปาปาจะทำบาปอะไรกันมากมายแต่ทุกคนเป็นมนุษย์นะครับมีข้อบกพร่องมีความผิดพลาดฉะนั้นในแต่ละวันเราก็ต้องพิจารณาตัวเราเองถึงความบกพร่องความอ่อนแอแล้วเราก็ฝากไว้กับพระเป็นเจ้าปล่อยอดีตไว้ในอ้อมพระหัตถ์ในพระเมตตาของพระเจ้าทุกคนฉะนั้นสิ่งที่เราแม้มีเงินมีทองจะซื้อกลับมาไม่ได้นั่นก็คือเวลา นะครับฉะนั้นเวลาที่ผ่านไปในอดีตแล้วเราก็ฝากไว้ในพระเมตตาอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าส่วนอนาคตนั้นเราก็ยังไม่ทราบว่าเป็นอย่างไรแต่เราก็ต้องเป็นคนที่มีความหวังและฝากอนาคตไว้กับพระเจ้าเช่นเดียวกันสิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนั้นก็คือ ปัจจุบันนะครับเราต้องเจริญชีวิตวันนี้อย่างดีที่สุดในวันนี้ตั้งแต่เช้าถึงเย็นเราต้องมีข้อตั้งใจอย่างดีว่าทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ได้ที่อยู่เบื้องพระพักตร์พระเจ้านะครับบางทีเราทำสิ่งดีคนอื่นไม่เห็นไม่เป็นไรแต่มีพระเจ้ารับรู้พระเจ้าเห็นพระเจ้าทอดพระเนตรพระเจ้าอยู่เคียงข้างพระเจ้าอยู่ใกล้ชิดเรานะครับพระองค์ดูเข้าไปใน ก้นลึกก้นบึ้งของหัวใจของเราแต่ละคนทีเดียวฉะนั้นวันนี้เราก็ต้องเลียนแบบกษัตริย์เฮซิคียาซึ่งแม้ว่าเขาจะทำผิดพลาดมาอย่างใหญ่หลวงแต่ว่าเขาก็กลับใจในที่สุดและพระเจ้าก็ประทานพระพรอันยิ่งใหญ่ให้นี่แหละครับเป็นโอกาสที่เราจะต้องอาดูแบบอย่างเราต้องรู้จักภาวนาสั้นๆขอพระเมตตาจากพระเจ้านะครับว่า เราเองนั้นแม้จะเป็นคนบาปเพียงไรแต่เราก็พร้อมที่จะมาหาพระองค์ได้และเราต้องกลับใจนะครับวันนี้ใน พระวรสารก็เตือนสติเราว่าพระเป็นเรื่องเล่าที่ที่นักบุญแมทธิวได้เล่าให้เราฟังว่า ว่า บรรดาศิษย์ของพระเยซูคริสต์และก็ ตัวพระองค์เองพระเยซูเจ้าเองกำลังเดินผ่านทุ่งนาข้าวสาลีแล้วก็ทรงทรงหิวนะครับเมื่อหิวแล้วบรรดาศิษย์ก็เก็บข้าวสาลีได้กินลงไปซึ่งในตอนนั้นเป็นวันสะบาโตทีเดียว ชาวคนที่จะจับผิดก็พวกฟาริสีนี่แหละก็จับผิดพระองค์ว่าเอ๊ะทำไม ท่านและศิษย์นั้นเด็ดรวงข้าวในวันสะบาโตซึ่งถือว่าเป็นการทำงานนะครับถือว่าเป็นความผิดฉะนั้นคนเราในสังคมนั้นเราเลี่ยงไม่ได้นะครับหลายคนชอบจับผิดคนอื่น ตัวเองมองไม่เห็นความผิดของตัวเองแต่พระเยซูเจ้าก็พูดถูกต้องมีกฎต่างๆมากมายอย่าลืมนะครับชาวยิวนั้นชอบออกกฎหมายมามากมายทีเดียว และกฎนั้นก็เหมือนกับเป็นโซ่เส้นใหญ่ทีเดียวที่มาคล้องคอตัวเองเอาไว้ โมเสสได้รับพระบัญญัติของพระเจ้ามามีสำคัญสำคัญทั้งหมดสิบประการที่เราก็ทราบอยู่แล้วบัญญัติสิบประการแต่หลังจากนั้นในสังคมของชาวยิวก็ได้ออกกฎหมายอีกอย่างเช่นมีกฎหมายออกมาอีกตั้ง หกร้อยสิบสามบับนะครับก็คงจะเรียกว่าศึกษากันไม่หมดทีเดียวมีแต่ข้อห้าม สามร้อยหกสิบห้า บับนั้นก็พูดแต่ห้ามทำสิ่งนู้นห้ามทำสิ่งนี้ห้ามทำสิ่งนั้นมีแต่ข้อห้ามในชีวิตและส่วนอีกสองร้อยสี่สิบแปดบับนั้นก็จะพูดถึงว่าต้องทำอะไรต้องทำอะไรและต้องทำอะไรฉะนั้นชีวิตเราถ้าเราเอากฎหมายมาเป็นตัวตั้งเพื่อจะบังคับชีวิตเราชีวิตเราจะกระดุกกระดิกทำอะไรไม่ได้เลยเพราะทำอะไรก็ผิดไปหมดฉะนั้นวันนี้พระเยซูคริสต์จึงบอกว่าอย่าเอากฎหมายเหล่านั้นมาเป็นเป็น โซ่เส้นใหญ่มาผูกคอเราแล้วก็ยังมีลูกตุ้มขนาดใหญ่ที่ทำให้เรามีแต่ชีวิตจมลงไปชีวิตจึงมีแต่ความเศร้านะครับไม่มีใครที่จะชอบให้ กฎบังคับมาผูกคอเรานะครับจนเราทำอะไรไม่ได้สิ่งที่ยิ่งใหญ่มากกว่าใดๆทั้งสิ้นในโลกนี้ก็คือพระเจ้าทรงเมตตาเราจึงจะต้องว่าพระองค์ทรงพอพระทัยในความเมตตากรุณามากกว่าเครื่องบูชาใดๆทั้งสิ้นในชีวิตนะครับ เป็นบทสอนใจสำหรับเราอย่างดีในชีวิต เวลาเราเห็น หีบพระบัญญัติดั้งเดิมนั้นที่บรรจุบัญญัติสิบประการบรรจุ ไม้เท้าของโมเสสบรรจุมารนาอะไรต่างๆก็ตามนะครับแต่ หีบพระบัญญัตินั้นเป็นกฎหมายที่ที่สำคัญนะครับของชีวิตของชาวยิวและบนหีบพระบัญญัตินั้นจะมีเทวดามีเครูฟนะครับเครูบิมซึ่งอยู่บนหีบพระบัญญัติซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกอะไรบ่งบอกว่าเหนือกฎหมายทั้งปวงยังมีพระเจ้าประทับอยู่พระเจ้านั้นทรงยุติธรรมนะครับพระองค์นั้นไม่ใช่เมตตาแบบไร้ความยุติธรรมพระองค์นั้น ยุติธรรมแต่ว่าพระองค์ต้องการให้บุคคลที่ทำผิดพลาดในชีวิตนั้นต้องรู้จักขอโทษชีวิตมนุษย์เราก็เหมือนกันถ้ามีคนทำผิดพลาดต่อเราแล้วถ้าเขาเข้ามาขอโทษเราด้วยความจริงใจเขาสำนึกผิดเราเองก็รู้สึกว่าประทับใจนะครับฉะนั้นขนาดเราเป็นมนุษย์เรายังรู้สึกพอใจเลยถ้ามีคนหนึ่งกลับใจคนหนึ่งเคยทำความชั่วช้าในชีวิตแล้ววันหนึ่งเขาได้เปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับอย่างเช่นคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดนั้นก็ไม่ได้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นะครับท่านเคยเป็นคนที่อารมณ์หงุดหงิดเป็นคนที่ เรียกว่าอารมณ์โมโหง่ายเป็นคนที่เรียกว่าหงุดหงิดง่ายอะไรต่างๆและก็ตอนที่เรียนอยู่ที่ปีนังนั้นที่บันเนนนั้นก็ถูกตักเตือนแล้วนะครับว่าถ้ามี อารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวใจร้อนอะไรเหล่านี้นั่นก็ไม่ไม่ไม่เหมาะที่จะบวชได้ แต่เวลาได้รับคำตักเตือนท่านเปลี่ยนแปลงทันทีนะครับอันนี้จุดใหญ่ก็คือเมื่อถูกตักเตือนท่านก็จะเปลี่ยนแปลงชีวิตทันทีแล้วกลายเป็นคนอีกคนหนึ่งเลยจนทำให้หลายคนแปลกใจเอ๊ะว่าทำไมชีวิตเปลี่ยนได้เราก็เหมือนกันเราแต่ละคนเราต้องคิดว่าถ้าเรามีคนตักเตือนเราเราพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราหรือไม่เพราะทุกคนนั้นมีความผิดพลาดไม่มีใครชอบหรอกครับถ้าคนมาตักเตือนเราถ้าบุคคลใดมาดูเราและบางคนนั้นก็มักจะมีข้อแก้ตัวนะครับเราแก้ตัวแล้วก็หาเหตุผลให้ตัวเองอยู่ตลอดเวลา นี่แหละครับแต่ว่าเราต้องมีความสุภาพอันนี้อันนี้เป็นเงื่อนไขสำคัญนะครับใครๆก็ชอบคนสุภาพถ่อมตนฉะนั้นวันนี้ เราต้องขอพรจากพระเจ้านะครับให้เราเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนน้อมสุภาพถ่อมตนและพร้อมที่จะแก้ไขในสิ่งที่ไม่ดีเราจะรู้ตัวเราเองว่าเรามีจุดอ่อนในชีวิตอย่างไรบ้างในชีวิตฉะนั้นเราก็ขอพระขอพละกำลังจากพระเจ้านะครับเพราะว่าด้วยตัวมนุษย์เราเองนั้น ก็กำลังน้อยนะครับเราถูก การประจนล่อลวงอะไรต่างๆมากมายบางทีเราก็หมดเรี่ยวหมดแรงเราไม่อยากจะทำอะไรอีกเลยบางคนเวลามาสารภาพบาปก็บอกเป็นบาปเดิมๆเหมือนกับท้อแท้ใจว่าก็ ตั้งใจจะไม่ทำแต่ก็ต้องทำทำแล้วทำเล่าแต่นั่นแหละครับทุกครั้งที่เรา ได้ยอมรับตัวเราเองว่ามีข้อจำกัดมีข้อบกพร่องเราก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในสิ่งที่เราทำได้และพระเจ้าก็จะมองเห็นความตั้งใจของเราและพระองค์ก็จะช่วยเหลือโดยพระพรจากเบื้องบนสวรรค์นะครับขอพระเมตตายิ่งใหญ่ของพระเจ้านั้นได้อยู่กับพวกเราทุกคนนะครับวันนี้พ่อถวายบูชาขอบคุณในเช้าวันนี้ สำหรับ ผู้ที่ขอคำภาวนามามากมายเช่นเดิมนะครับและพ่อก็ไม่ลืมบุคคลที่เจ็บป่วยบางทีคนเราอยู่ในอาการเจ็บป่วยนั้นไม่ว่าถ้าเป็นลูกหลานเป็นเด็กนั้นก็พ่อแม่ก็จะเป็นทุกข์มากหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ ปัจจุบันนั้นโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาในรูปแบบต่างๆนะครับทำให้เราต้องเจ็บป่วยสารพัดอย่างฉะนั้นนี่เป็นเครื่องหมายอย่างหนึ่งที่เราต้อง อาสำนึกว่าตัวเราเองนั้นอ่อนแอมีข้อจำกัดสังขารของเรานั้นมันไม่ยืนยงนะครับฉะนั้นเราต้องไตร่ตรองทุกวันว่าชีวิตเรานั้นมีข้อจำกัดอยู่ด้วยกันทุกคนก็ขอภาวนาสำหรับบุคคลที่เจ็บป่วยไม่ว่าเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้สูงวัยนะครับในสังคมในปัจจุบันของเรานั้นเป็นสังคมสำหรับผู้สูงวัยมากมายทีเดียวเมื่อมีผู้สูงวัยก็จำเป็นต้องพึ่งพาคนอื่น ฉะนั้นก็ต้องการกำลังใจความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนั้นสำคัญมากนะครับสำหรับลูกหลานสำหรับผู้ที่ แก่เฒ่าชราแล้วก็จำเป็นที่จะต้องพึ่งพาซึ่งกันและกันขอภาวนาให้กำลังใจสำหรับบุคคลเหล่านี้ทุกๆท่านนะครับขอพระเจ้าได้ประทานพระเมตตาในพระพรของพระจิตในการรักษาทุกคนวันนี้พ่อถวายบูชาขอบคุณสำหรับครอบครัวคุณสุรินทร์และคุณผัดโคมินนะครับและลูกๆหลานๆในครอบครัวสำหรับ คุณคิดคูณพัฒนาพรโคมินและคุณแมทธิวสศิคูณโคมินนะครับและครอบครัวของญาติพี่น้องนามสกุลโคมินทุกๆท่านนะครับฝากไว้ในพระพรของพระเจ้า และก็ขอภาวนาสำหรับ คุณมารีอาสุจิตราแสงสายันนะครับแล้วก็ขอให้สุขภาพดีขึ้นนะครับตามที่ขอเอาไว้ขอคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดบุญยราศีผู้ศักดิ์สิทธิ์ได้ช่วยวิงวอนพระเจ้าทุกอย่างเป็นไปได้นะครับสำหรับผู้ที่มีความเชื่อในพระองค์ และวันนี้พ่อก็ ถวายบูชาขอบคุณ สำหรับผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ด้วยนะครับนั่นก็คือวันที่สิบเก้ากรกฎาคมและผู้ที่เกิดในเดือนกรกฎาคมทุกๆท่าน วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะมีพิธีปลงศพของ คุณ คุณแม่อันนาชูศรีกิจสวัสดิ์นะครับซึ่งเป็นมารดาของซิสเตอร์คนหนึ่งของคณะสถาบันพระแม่มารีก็ขอพระเจ้าได้ประทานพระเมตตามาอย่างดวงวิญญาณนี้ด้วยและนอกนั้นก็ภาวนาสำหรับจุดประสงค์ต่างๆที่พี่น้องแต่ละคนต้องการไม่ว่าใครก็ตามมีจุดประสงค์ใดๆก็ตามผู้ที่ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมในวันนี้ก็ขอให้ได้รับความเมตตาอันยิ่งใหญ่ของพระเป็นเจ้าขอพระเจ้าประทานพร อาเมน